ปลาหมึกผัดกะเพรา เราจะนำปลาหมึกไปลวกน้ำ น้ำเดือด เราก็จะนำปลาหมึกใส่ลงไป อันนี้ไม่ต้องรอให้เดือด ตักขึ้นมาแล้วนำไปพักเอาไว้ เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป นำพริกกับกระเทียม ลงไปผัดให้หอม หอมได้ที่เราก็จะใส่ปลาหมึกที่เรานำไปลวกแล้วใส่ลงไป แล้วปรุงรสด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ตอนนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก ไฟปานกลาง เสร็จแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วชิมรสชาติ ตามที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นอันเรียบร้อย ปลาหมึกผัดกะเพรา